บนโซเชียลแชร์คลิปพร้อมข้อความเตือนผู้ใช้รถยนต์ว่าใครมีรถใช้เองในช่วงโควิดดูหน่อย เจลแอลกอฮอล์ฉีดมือมีส่วนผสมคล้ายครีมแอร์ดูดเข้าไปทำให้แผงคอยล์อุดตันได้ง่าย ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมการทำความเย็นและปรับอากาศวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับคลิปพร้อมข้อความเตือนว่าการใช้เจลแอลกอฮอล์ฉีดมือจะทำให้แผงคอยล์ในระบบแอร์ของรถยนต์อุดตันได้ง่ายแบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
เรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นที่ตัวของแอลกอฮอล์หรือเจลโดยตรงนะครับเพราะว่าตัวแอลกอฮอล์มันจะมีชนิดฉีดแล้วแห้งแต่จริงๆแล้วองค์ประกอบหลักๆเวลาถ้าเกิดคราบหรือเกิดคราบเจลจากตามที่คลิปที่ออกเนี่ยเห็นได้ว่าตัวคอยล์เย็นนะครับที่อยู่ในตัวเครื่องปรับอากาศรถยนต์ทั่วไปจะเห็นได้ว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัวคอยล์ตัวนี้นี่คือคอยล์ที่ยังไม่เคยได้ใช้เลยคอยล์ยังไม่ใช้เลยสิ่งที่มันจะแตกต่างก็คือความสกปรกหรือฝุ่นนั่นเองตัวเจลแอลกอฮอล์มันคงไม่ทำให้เกิดเป็นฝุ่นคราบนี้ได้เพราะว่าสภาพของเจลแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะเป็นเหนียวๆธรรมดาแต่ในคลิปที่เห็นนะฮะมันจะมีทั้งคราบที่มันเป็นฝุ่นแห้งๆผมเคยทำคลิปที่มันเป็นลักษณะที่เป็นทั้งว่าถ้าเป็นเจลน้ำหอมกับตัวคราบฝุ่นเนี่ยถ้าไม่ได้ล้างตัวคอยล์เย็นเนี่ยมันจะทำให้เกิดเมือกลักษณะนั้นอันนี้คล้ายๆกันเลยครับมันไม่แตกต่าง
อาจารย์ยังอธิบายเพิ่มเติมไว้แบบนี้
จะเห็นได้ว่าในการที่มันจะเกิดฝุ่นตัวนี้ได้ในภาวะปัจจุบันเดี๋ยวนี้มันจะเริ่มลดลงแหละด้วยสาเหตุที่ว่าในตัวเครื่องปรับอากาศของรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเริ่มเรียกว่ามีตัวกรองอากาศนะครับตัวกรองอากาศไอตัวกรองอากาศเนี่ยมันก็จะช่วยลดภาวะของการที่จะทำให้เกิดฝุ่นตัวนี้เข้าไปในตัวคอยล์เย็นสัมผัสโดยตรงได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวกรองอากาศเนี่ยมันจะค่อยๆกรองฝุ่นด้วยความละเอียดของที่กรองอากาศเนี่ยมันจะทำให้ฝุ่นที่เข้าไปเป็นฝุ่นละเอียดฝุ่นละเอียดเยอะๆถ้าฝุ่นมันเป็นแห้งไปจับตัวกันแล้วมีความชื้นสะสมหน่อยหนึ่งคำว่าความชื้นเกิดจากไหนเกิดจากที่ตัวคอยล์เย็นตัวนี้เป็นคอยล์เย็นเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันจะเกิดการควบแน่นมันจะเป็นน้ำที่ตัวคอยล์เย็นดังนั้นไอ้ตัวน้ำที่คอยล์เย็นเนี่ยถ้ามันแห้งแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยสุดท้ายบริเวณคอยล์เนี่ยมันจะกลายไปเป็นเอาฝุ่นมารวมตัวกับไอ้ตัวน้ำคอยล์เย็นที่มันแห้งๆน่ะมันจะทำให้เกิดก็คือเป็นคราบที่มันเหมือนคราบของเหลวสกปรกนั่นเองแต่ถ้าเป็นลักษณะที่มันเป็นแบบแห้งแล้วเป็นเมือกเนี่ยใช้งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยถามว่าเมือกเนี่ยการใช้สารระเหยภายในไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมหรืออาจจะบอกว่าเป็นเจลแอลกอฮอล์อะไรก็แล้วแต่สารระเหยที่เกิดขึ้นมันก็มีโอกาสทำได้แต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราคุยกับช่างแล้วเนี่ยช่างบอกว่าหลังจากที่ตัวแอร์รถยนต์เริ่มมีตัวกรองอากาศมากขึ้นโอกาสที่เกิดตรงนี้ก็จะน้อยลงแต่ยังไงก็ตามเนี่ยคราบสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็ยังจะมีอยู่แม้กระทั่งเรามีตัวกรองอากาศแล้วเราต้องคอยเปลี่ยนไอตัวกรองอากาศตามมาตรฐานของที่เขากำหนด
แบบนี้เราจะสังเกตได้ยังไงครับว่าภายในระบบแอร์ของเราเริ่มสกปรก
อันแรกคือเหมือนแอร์มันไม่เย็นแต่ถามว่าแอร์ทำงานไหมทำงานแต่ถ้าเกิดแอร์ไม่เย็นบางทีเนี่ยรถใช้งานไปใหม่มันจะเหมือนเป็นหมอกขาวๆบริเวณตัวพวกนี้พอฝุ่นมันตันมากๆตัวสารความเย็นที่มาแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยมันจะดูดความร้อนบริเวณแต่มันไม่สามารถส่งถ่ายอากาศที่แลกเปลี่ยนอากาศที่มันเป็นความร้อนที่อุณหภูมิสูงกว่ามันแลกเปลี่ยนให้อุณหภูมิต่ำเนี่ยมันไม่ได้มันก็พยายามดูดแลกเปลี่ยนความนี้แต่ภาพมันก็เหมือนกันเหมือนเป็นจับเป็นน้ำแข็งบริเวณตรงนี้พยายามดูดรับความร้อนเป็นน้ำแข็งตัวนี้เขาเรียกว่าคอยแอร์มันตัน พอคอยมันตันน้ำแข็งที่มันจับเนี่ยพอมันจับไปเรื่อยๆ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 พอเราจอดรถน้ำแข็งที่มันจับมันจะตกลงมาข้างล่างก็คือเหมือนกับน้ำแข็งมันละลายพอน้ำลายสังเกตง่ายๆคือใต้ท้องรถเนี่ยเวลาพอเราจอดในระดับหนึ่งเนี่ยน้ำมันจะเยอะมาก
ซึ่งอาจารย์ยังแนะนำวิธีดูแลรักษาระบบแอร์ของรถยนต์ไว้ดังนี้
ปีหนึ่งเนี่ยควรจะต้องมีการล้างถ้ารถรุ่นใหม่พอเปลี่ยนกรองแอร์เนี่ยครับควรจะเปลี่ยนอย่างน้อย 6 เดือนหรือ 1 ปี การเปลี่ยนกรองอากาศก็จะช่วยในการลดภาวะของการที่เอาฝุ่นเข้าไปในแอร์รถยนต์มากขึ้น ถ้ารถไหนไม่เคยมีตัวกรองอากาศในปัจจุบันเนี่ยสามารถใส่อุปกรณ์ตัวกรองอากาศเพิ่มเติมเข้าไปได้ การใส่ตัวกรองอากาศก็จะช่วย แล้วก็การนำพาฝุ่นนะครับการใช้งานนะครับการเหยียบฝุ่นเข้ามาทำความสะอาดรถภายใต้พื้นก็จะช่วยลดฝุ่น
ดังนั้นสรุปแล้วคลิปพร้อมข้อความเตือนว่าการใช้เจลแอลกอฮอล์ฉีดมือมีส่วนผสมคล้ายครีมจะทำให้แผงคอยล์ในระบบแอร์ของรถยนต์อุดตันได้ง่ายแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ถ้าโดยปกติแล้วถ้าไม่ใช้เจลไม่ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยก็อย่างที่เราบอกก็คือก็จะเป็นฝุ่นเหลวๆฝุ่นดำๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของตัวคอยล์เย็นถ้าเป็นคอยล์เย็นมันตันมากๆมันก็จะเป็นคราบเหลวๆเหนียวๆธรรมดาแต่ถ้าเกิดบอกว่ามาใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วจะมาเป็นผมว่าไม่ใช่สาเหตุหลักมันคงไม่ใช่อย่างนั้นโดยตรงไม่ควรใช้ต่อครับ
การดูแลรักษาอุปกรณ์ต่างๆอย่างถูกต้องจะช่วยป้องกันการเสียหายและประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษารถยนต์ได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ การแชร์ข้อมูลโดยไม่ระมัดระวังอาจทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนได้นะครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม